สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศของโรงพยาบาลรัฐบาลในอเมริกากัน และเดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่า ขั้นตอนในการหาหมอที่อเมริกาเนี่ยมันทำยังไง ก่อนอื่นบอกได้เลยว่ายากนะคะ แล้วก็ไม่สบายเหมือนที่เมืองไทย ถ้าพร้อมแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยหิมะตก อีกจุดประสงค์หนึ่งในการทำคลิปนี้นะคะ ก็คือเราอยากจะทำคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องท็อป ไม่คนเก่งคนสำคัญของเราตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะคอมเมนต์ให้กำลังใจท็อปก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาให้ท็อปอ่านทุกอันเลยนะคะ ก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเนาะฝากให้กำลังใจกันด้วยนี่พวกเราก็ตัดผมเหมือนกันเลย <laughs> นั่งรอหมอต่อไป
1 hour later.
รอนานไหมคะคุณท็อปคุณอุ้ม
ชั่วโมงนึง <laughs> ชั่วโมงยังไม่เห็นหน้าหมอเลย
หมอนัดกี่โมง
9:50
ตอนนี้กี่โมง
เที่ยงละ รอต่อไป
เนี่ยนะคะ แล้วรอกันต่อไป ใกล้แล้ว คือโรงพยาบาลมันใหญ่มากเลยนะ มันมีหลายแผนกมาก มีแบบตึกแยกออกไปเนี่ย A B C D E F H เยอะ <laughs> แล้วก็มันก็จะมีร้านแบบเป็นร้าน gift shop ขายของสำหรับซื้อของเยี่ยมของฝากอะไรเงี้ย แล้วก็นี้เป็นร้านตัดแว่น ที่โรงพยาบาลนะคะ มันก็จะมี gift shop ให้เรามาซื้อของเป็นของฝากของเยี่ยมของอะไรเงี้ย มันก็มีของใช้ด้วย ไม่กระโปรงกระเป๋าการ์ดเกิดอะไรเงี้ย ของเล่นเด็กเนี่ย
เล่นเด็ก
เวลาเด็กมาโรงพยาบาลก็จะชอบร้องไห้นะ แล้วก็ต้องเอาของเล่นไปล่อ
<laughs> มีกระเป๋าด้วย
<laughs> มีกระเป๋านี่มีแบบบัตรการ์ดที่แบบว่าให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีตุ๊กตานะข้างใน ขนมอะไรเงี้ย
อืม
นี่ก็เป็นรถพยาบาลเมื่อสมัยปี 1898 โอ้ มีคลากเกวียนอะ
ทำคนเลย
เป็น ambulance เอาไว้ลากกับม้า และข้างหลังเราก็เป็นร้านกาแฟค่ะ เป็นแบบขายกาแฟขายขนมปังอยู่ในโรงพยาบาล Panera Bread แบรนด์นี้ที่เมืองไทยก็มีนี่นาใช่ไหม
มั้ง
เราว่าเราเคยเห็น ตรงนี้มันก็จะเป็นป้ายที่เขาจะแยกตามเส้นทางที่ว่าอะไรไปทางไหน MRI ไปข้างหน้า ตึกนี้มีลิฟต์อยู่ไหน มันก็จะเป็นป้ายบอกทางอะค่ะ ไปตามจุดต่างๆ
ใช่โรงพยาบาลมันมีแผนกเยอะ
เพราะว่ามันใหญ่มาก แผนกมันเยอะก็คือเราหลงมาหลายครั้งแล้วนะ <laughs> เพราะว่าตึกมันย่อยย่อยย่อยข้างในเยอะมากเลยค่ะน่ะฝั่งนู้นก็จะเห็นชัดเจนกว่านะ A B C D เห็นนะ
ไกลมาก
<laughs> ตรงนี้มันก็จะเป็นห้องรับยานะคะ เขาก็จะมี prescription แล้วก็มายืนต่อแถวรับยา
เนี่ย
ก็
อันนั้นน่ะมาละนะ
คนเต็มเลย ที่นี่มันก็จะมีตู้ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาคนมารอหมอเนี่ยรอกันนานมาก ที่นี่ขึ้นชื่อเลยนะว่ารอนาน เขาก็มีที่ชาร์จแบตไว้ให้ค่ะ
A little later.
จากที่เราได้บอกไปตอนแรกเนาะว่าการหาหมอที่เนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนที่เมืองไทย ก็เพราะว่าการหาหมอที่อเมริกาเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีประกันค่ะ ซึ่งเราก็ต้องไปตรวจสอบดูนะว่าประกันของเราเนี่ยมันสามารถหาหมอที่โรงพยาบาลไหนได้บ้าง มันไม่ใช่ว่าทุกที่ทุกโรงพยาบาลเนี่ยจะรับรักษาเราหมด มันแยกเป็นประเภทของประกันค่ะ อย่างเมื่อก่อนตอนเราเป็นวีซ่านักเรียนเนี่ยเราก็หาหมอได้ฟรีนะคะ ก็สามารถไปหาที่โรงพยาบาลที่เขากำหนดไว้ได้
โรงพยาบาลนี้แหละ
โรงพยาบาลนี้แหละเบลวิล Governor อะไรประมาณนี้
อืม
คือคนที่ไม่มีประกันเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้ารับการรักษาแบบคนรายได้ต่ำได้ โดยที่เราจะต้องไปติดต่อที่ Community Healthcare หรือว่าคลินิกนะคะ หรือว่า Financial เราสามารถไปติดต่อเขาได้ว่าแบบคนประเภทเราเนี่ยทำแบบ low income รักษาได้ไหม เพราะว่าการรักษาเนี่ยเขาก็จะคำนวณจากรายได้ของเราเนาะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันก็จะรักษาฟรีนะคะ หรือว่าจ่ายน้อยมากๆ และที่สำคัญนะคะ immigrant ทุกคนเนี่ยสามารถรับการรักษาได้ เพราะว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยมันก็สำคัญกว่าเงินทองใดๆเนาะ และถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษล่ะทำยังไง คือขั้นตอนในการหาหมอที่เนี่ยมันก็ค่อนข้างซับซ้อนหลายขั้นตอนนะคะ หลายคนอาจจะกังวลเรื่องของการใช้ภาษาในการสื่อสารเนี่ยว่าภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงเราจะทำยังไง ไม่ต้องห่วงนะคะ คือที่นี่เราสามารถขอล่ามแปลภาษาได้ ภาษาไทยก็มีให้นะคะ เราก็ทำการติดต่อนัดหมอแล้วก็ขอล่ามได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องรู้ก็คือการหาหมอที่เนี่ยมันจะต้องใช้เวลานัดเนี่ยล่วงหน้านานมากเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุ emergency ฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นแบบมีดบาดกระดูกหัก หรือว่ารถล้มหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ห้อง emergency room ได้เลยค่ะ โดยการ search Google เลยว่า emergency ที่ไหนใกล้ที่สุดก็ไปที่นั่นค่ะ อาจจะรอคิวนานหน่อย
Okay.
แต่ว่าเหตุฉุกเฉินที่นี่เขาก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
เขารักษาให้ก่อนด้วยนะใช่ปะ
ใช่ เขาต้องรักษาก่อนอยู่แล้ว <laughs> เขาไม่มานั่งขอดูประกันหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่รักษาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กับ financial ทีหลัง นี่ข้างหลังห้องตรงนี้ก็เป็น emergency room ที่นิวยอร์กเนี่ยมันก็มีรถหวอวีดวาดตลอดเวลาเนาะถ้าเกิดใครเคยมาเที่ยวจะได้ยินเสียงหวอตลอดเวลานั่นก็คือพวก emergency ทั้งหลายนี่แหละค่ะ และการที่รถหวอมารับเราครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้มารับฟรีๆนะคะเราจะต้องเสียเงินค่ารถเนี่ย เราเคยได้ยินมาว่า 800 เหรียญนะคะ ต่อการมารับหนึ่งครั้ง ไม่น้อยเลยนะ เนี่ยตรงนี้ที่เราเดินผ่านมานะคะ ตรงนี้ก็เป็น information ติดต่อสอบถามได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเราที่เห็นอยู่ตรงหน้าลิฟต์นั่นก็คือ บูธของประกันที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็คือประกันของ Metro Plus Health ซึ่งก็เป็นประกันของคนที่มีรายได้ต่ำค่ะ เนี่ยเราสามารถไปหาข้อมูลหรืออะไรจากกลุ่มตรงนี้ได้ค่ะ แล้วเขาก็จะขอดูเอกสารเราว่าเราเหมาะกับประกันประเภทไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เราลองคุยกับเขาดูปะล่ะ
1 hour later.
นี่ตอนนี้ท็อปก็ไปให้คีโมกลับมาแล้ว เราก็นั่งอยู่กับท็อปแล้วก็อุ้ม อุ้มนี่ก็คือแฟนของท็อปนะคะ ก็เป็นผู้ที่ดูแลรู้เรื่องทุกอย่างในเรื่องขั้นตอนของการรักษาอะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวถามใครก่อนดี <laughs> ถามอุ้มแผนการรักษาของท็อปเป็นไงบ้าง
คือจริงๆตอนแรกอะหมอบอกว่าจะให้กินยาคีโมใช่ปะ
อืม
กับไอตัวที่เป็นฉีดอะ
อืม
หลายรอบ
อืม
แต่บังเอิญว่าผล MRI ของท็อปล่าสุดอะ
อืม
ออกมาว่าไอตัวก้อนเนื้อเขาอะ
อืม
มันยุบลงทำให้เขาเลยบอกว่าถ้างั้นก็คือตอนวันเนี้ยที่เจอหมออะก็เลยเปลี่ยนว่าเป็นแค่ยาตัวที่ฉีดเข้าไปอะก็น่าจะโอเคแล้ว
อืม อ๋อ ไม่ต้องกินยาเม็ดแล้ว
ไม่ใช่เท่ากับตอนนี้ก็คือไอ้ cycle ต่อไปที่หมอบอกว่าต้องกินยาเม็ดอะก็คือยกเลิกไปแล้ว
อืม
เหลือก็คือฉีดอย่างเดียว plan ก็คือถึง น่าจะสิ้นเดือนกุมภา
เย่หายแล้ว <laughs> ใกล้หายแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ราคาค่ารักษาพยาบาลเนี่ย มันยังไงวะ
คือบิลอ่ะมันค่อยๆทยอยส่งมาเว้ยคือตอนเนี้ยบิลของที่เนี่ยรู้สึกว่าท็อปยังไม่ได้มั้งแต่ของ
อืม
NYU อ่ะมาแล้วแต่ก็คือเป็นผ่อนรายเดือนอ่ะ
เดือนละเท่าไหร่
เซตไปเดือนละ100มั้งเดือนละ 100เหรียญ
อ๋อ แล้ว total ของค่ารักษามันเท่าไหร่ แล้วเราใครจ่ายประกันจ่ายหรือว่ายังไง
ประกันตัว Medicaid ที่ได้ทำให้ท็อปเนี่ยจ่าย
คือของแบบไหนของ low income เหรอ
ใช่ของ low income ก็คือของท็อปเนี่ยตอนที่กูทำให้อ่ะคือเป็น low income ขั้นแบบสุดเลยไม่เกิน10,000หรือประมาณ12,000 14,000ประมาณเนี้ยแหละ
อืม
เออก็เลยจะได้ตัวที่รักษาฟรีได้ยาฟรีอะไรเงี้ยหรือจ่าย2เหรียญมั้งค่ายาถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ ค่ายา
เออ
ครั้งละ2เหรียญหรือว่าชนิดละ 2เหรียญ
ชนิดละ2เหรียญเหมือนขวดกระป๋องละ2เหรียญอะไรเงี้ยอย่างละ 2เหรียญค่าหมออ่ะไม่ได้
อืม
cover ทุกอันอย่างตัว NYU อ่ะค่าฉายแสงอ่ะจริงๆถ้าเกิดตัวประกันอ่ะก็ไม่ได้ cover แต่เพียงแต่ไปคุยกับหมอที่นี่แล้วหมอที่เนี่ยส่งตัวไปเขาก็เลยเหมือนกับทำเรื่องว่าจ่ายให้อะไรอย่างนี้
อืม ก็คือได้โชคดีเพราะว่าหมอที่นี่ส่งตัวไป
หมอส่งไปใช่
ทาง NYU ก็เลยรับเคส
ใช่ ใช่
แล้วในโรงพยาบาลรัฐบาลที่เนี่ย แต่ละโรงพยาบาลมันเหมือนกันไหม ทำไมถึงเลือกมารักษาที่นิวยอร์กวะ ตอนแรกอยู่ที่ฟลอริดาแล้วมันแบบยังไง
ก็เพราะ Medicaid ไงตัวประกันไงเพราะว่าที่ฟลอริดามันไม่สามารถใช้อะไรพวกนี้ได้
อืม อืม
คือมันต้องมีประกันแบบที่แบบจริงจังที่เราจ่ายเดือนละหลายร้อยอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เขาถึงจะแบบไปรักษาที่ฟลอริดาได้แต่ถ้าเราจะเอาแบบยาถูกหน่อยมีส่วนลดฟรีค่าหมอค่านู่นค่านี่อย่างเงี้ยก็ต้องกลับมารักษาที่นี่เพราะนิวยอร์กมันค่อนข้างที่จะแบบเปิดรับคนต่างชาติมากกว่า
อืม แล้วคิดว่าหมอที่อเมริกาเก่งไหม สู้หมอไทยได้ไหม แล้วเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลคนไข้ที่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะดังเป็นคนที่ป่วยเป็นมะเร็งอ่ะหมอที่นี่จะค่อนข้างซีเรียสเรื่องน้ำหนัก
อืม
คือน้ำหนักขึ้นได้กินอะไรก็ได้ไม่มีห้ามกินโซดากินเนื้อกินทุกอย่างได้หมดขออย่างเดียวห้ามน้ำหนักลด
อือฮึ
พอน้ำหนักลดปุ๊บเขาจะมีเหมือนหมอที่ดูแลเรื่องโภชนาการอะไรพวกเนี้ยโทรกลับมาเลยโทรกลับมาทันทีว่าวันนี้เธอมาชั่งน้ำหนักแล้วน้ำหนักลดนะให้ทำอย่างนี้อย่างนี้จนกว่าน้ำหนักจะกลับมา
อืม แล้วท็อปรู้สึกยังไงบ้างว่าหมอที่นี่เป็นยังไงบ้างเอาใจใส่ดูแล
อืม
คุยดีไหม แบบหมายถึงดุไหมหมอปกติหมอ
ไม่ดุ
อืม
ไม่ดุมาตามนั้นน่ะมาตามที่เขาบอกให้มาก็อืม
อืม แต่ก็เดี๋ยวก็หายแล้วเนาะ
อืม
โอ้ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นโรคร้ายแต่ว่าการรักษาดูแลพยาบาลที่เนี่ยเขาก็ treat เราให้สิทธิ์เราเต็มที่ไม่ได้ว่ามีเงินเท่านี้ให้รักษาแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็รักษาชีวิตของผู้ป่วยให้ได้ดีที่สุดไม่ได้คำนึงว่าเงินทองเท่าไหร่มันต้องมาก่อนเนาะ
ถ้าแบบเป็น immigrant หรือแบบคนที่อยู่คนไทยที่อยู่ที่เนี่ย
อืม
เราน่าอยู่นิวยอร์กหรือต่างรัฐแล้วแบบต้องการรักษาคือย้ายเข้ามาที่เนี่ยมันก็ดี
อืม อืม
เพราะอย่างตอนแรกที่รอบแรกเลยที่ท็อปผ่าหัวปี 2017 อ่ะ วันที่ท็อปชักแล้วล้มลงไปอ่ะ
อืม
เขาส่งตัวไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเป็นโรงพยาบาลเอกชน
อืม
ซึ่งตอนนั้นค่าเฉพาะยาคีโมที่เราต้องจ่ายต่อเดือนก็ 2,800 เหรียญละอันนั้นคือเราจ่ายเองเพราะว่าประกันไม่
อืม อืม
cover สำหรับโรงพยาบาลเอกชน
อืม
ฉะนั้นก็อันนี้ก็คือข้อดีอีกข้อหนึ่งของโรงพยาบาลรัฐที่นี่
อ๋อ เอาละค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เห็นภาพของ โรงพยาบาลรัฐที่นี่แล้วก็การดูแลรักษาคนไข้ที่นี่ที่เขาว่ากันว่ามันยากมากๆมากกว่าเมืองไทยอีกเนาะการเข้าถึงตัวหมอหรือว่าการเข้าถึงยาใดๆไม่อยากให้ใครเจ็บป่วยทั้งนั้นแหละก็อยากให้รักษาสุขภาพกันไว้ท็อปก็เป็นคนที่สอนเราในเรื่องของชีวิตได้เยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าคนเรามันทำทุกอย่างทำทุกวันให้มันดีที่สุดทำให้ตัวเองมีความสุขไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกทำให้แต่ละวันมันมีความหมายก็จะดีเนาะ ชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะก็อยากฝากไว้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะฝากปิดให้หน่อยสิ
เราขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมถ้าคนอายุ30แล้วอ่ะไปตรวจสุขภาพดีกว่า
ได้ อืม
แล้วถ้าตัวเองป่วยก็ไปรักษาตรงนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้า30เมื่อไหร่อ่ะร่างกายเราไม่เหมือน20กว่าแล้วนะ
อืม
แค่จะพูดแค่นี้
อืม
อืม
ขอบคุณนะคะจ้ะฝากปิดจบให้หน่อย
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ